เอาล่ะสุดหล่อก่อนไปดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะถ้าใครไม่กดเนี่ย เป็นเกย์คลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับเราจะมาสุ่มผลแจกผู้เล่นใหม่50คนเลยนะคลิปนี้เยอะกว่าคราวก่อน30ตัวเลยนะทุกคนเหมือนผมได้ยินเสียงคนฟาร์มอยู่นะครับจากเกาะอื่นนะคือมันได้ยินดังมากเลยงงเหมือนกันตัวแรกทำการสุ่มเลยนะไม่รีรออุ้ยทุกคนอุ้ยผลแสงผลแสงคือดีมากอันนี้ให้ดีกว่าผลน้ำแข็งเลยเพราะว่ามันบินได้นะครับอยู่ไหนเอ่ยผู้เล่นใหม่นี่นะครับเขาอยู่เกาะบาร์กี้นะเขามีผลปะเนี่ยเรา นี่ก่อนแล้วก็เอาผลแสงไปไอ้หนุ่มผลแสงเลยนะไม่เอาจริงอ่ะเดินหนีทำไมเก็บไปดิ ให้แล้วก็กินด้วยเอาไม่เอาจริงหรอเอาปะเนี่ยโอ้ยมันต่อยผมอ่ะอ้าวไอ้นี่นี่มันจะเอาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดผมไปฆ่ามันสองตัวมันเปิดผมเลยเอาปะ นี่เรื่องเยอะไม่ต้องเอาไปให้คนอื่นดีกว่านะครับนี่ให้คนนี้ดีกว่านี่ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มดูผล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 นี่นี่นี่เอาไปเลยกินด้วยกินด้วยแหมหน้าโคตรหล่อเลยไอ้หนุ่มเนี่ยนี่มันสุดหล่อนี่หว่าเอาไม่กินอ่ะถามจริง ผลแสงเลยนะนี่เขากินแล้วนะครับ สวยอย่างนี้ดิแล้วทำไมเขาเวลต่ำมา20อ่ะดูดิแล้วเขามาฟาร์มเกาะนี้ได้ไงวะผมว่ามันหลงเกาะแล้วไอ้คนเนี้ย ทุกคน เหมือนผมได้กลิ่นผู้เล่นใหม่เต็มเลยหยอกหยอกมันมีแต่คนมีผลดีๆทั้งนั้นเลยอันนั้นก็ผลแสงอันนี้ก็ผลแสงมันจะมีผู้เล่นใหม่ไหมไม่รู้ว่ะผมจะสุ่มไว้ก่อนโอ้ผลไฟสายโลเกียผลที่2โชคดีจริงๆเลยไอคนนี้ใช้ผลอะไรเอ่ยมีผลปะเนี่ยผลไฟไหมนี่ผลไฟเอาไปกินคนนี้เขาไม่กินไม่เป็นไรไปคนต่อไปดีกว่าสุ่มผลเลยไม่ต้องหาหรอกผู้เล่นใหม่เดี๋ยวเราก็เจอเองนะครับปั๊บอู้ผล dark นี่ก็เริ่มต้นเอาไปไม่ นายเวลตันเราไม่ให้โอเค enjoy ตัวที่4สุ่มเลยโอ้ตัวที่4ได้ผล dark อีกแล้ววะคนนี้ผู้เล่นใหม่ปะไม่ใช่แล้วมาอย่างงี้นี่มันมาเปิดเลยอุ้ยมังกรด้วยเฮีย โอ้ยจะหนียังไงเนี่ยจะเอาผลไปแจกผู้เล่นใหม่ ไม่เอาไม่สู้มันบินตามด้วยผมมีวิธีแล้วก็คือการทิ้งผลไว้ก่อนนี้แล้วก็ให้มันฆ่านะครับให้มันพอใจกูทิ้งไว้ก่อนเลยมาฆ่าเร็ว เอาฆ่า พอใจมันแล้วโอเคเรามาเก็บผล dark คนนี้มีผลเยอะยังนี่เอาผล dark ก็ผล dark โอ้ยคนนี้มีผลน้ำแข็งแล้วอะแต่ก็ไม่มีผู้เล่นใหม่แถวนี้แล้วนะครับเอาให้ไว้เฉยๆก็ได้เอาไปตาม step แหมไก่ตันอยู่โลก3คือผมต้องวิ่งไปโคตรไกลเลยปะเนี่ยไม่ใช่วิ่งดิพายเรือไปอย่างไกล โอ้ยเจ้าทะเลมาเกิดอะไรตอนนี้วะเนี่ยไม่อยากล่าได้ยินเสียงคนตีกอริลล่าอยู่นะครับเราไปสุ่มให้เลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเพราะเรายังสุ่มจ้อง50ตัวนะครับอู้ผู้สาว คนนั้นเขาใช้ผลสปินแล้วผมสุ่มได้ผล smoke ผมควรให้ใครดี ไม่เราจะให้ผู้ชายเท่านั้นหยอกหยอกนะครับเราเห็นคนนั้นก่อน คนนี้เขายืนนิ่งอ่ะช่วยตีด้วยเอาผลไปด้วยผลไปด้วยหนุ่มผลนี้ดีกว่าพี่มาได้ไม่รู้เรื่องเอาไปเอาไป ว้าเขากินให้ดูด้วยปอตตตตตตผู้เล่นใหม่เฮ้ยผลเสือ ตามเคยนะครับเราขี้เกียจมานั่งพีพีกับคนพวกนี้นะครับปล่อยเขาฆ่าไปนะฆ่าเลยเต็มที่เลยหนุ่ม ผมเล่นผล dark ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะโอเคไปสุ่มผลต่อนะครับน่ารำคาญหน่อยนะครับเสียงคน PVP กันไม่เข้าใจว่าทำไมให้ไป PVP โลก2โอ้ผลสปริงโคตรโคตรกากให้ใครได้บ้างนี่ให้คนนี้ได้ปะ โอเคเขาเก็บไว้นู่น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 ไอ้หนุ่มน้อยมันกำลังเดินอยู่นะครับสุ่มให้มันดีกว่า มันไม่กล้าให้เลยอ่ะ เอาให้เขาติดตัวไว้อย่างก็ดีนะครับ อย่างน้อยก็มีผล เอาไป เอาไปผลกิโลเขาจะรู้ตัวไหมวะ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ อู้ผู้เล่นใหม่ อย่าเพิ่ง teleport หนีกำลังสุ่มผลให้ นี่หัวโอ้โหดูผลที่ผมได้ดิ กิโลอีกแล้ว เอาไปเลย เก็บไว้ก็ได้นะ โอ้ผล barrier โอ้ยมีคนใช้ผลหนามอยู่ผล barrier เปล่า นี่เอาไป ผมพนันเลยว่าเขาจะไม่กิน เขาจะไม่กิน เฮ้ยเขากินผล barrier เฉยเลย <laughs> โอ้นี่ไงผู้เล่นใหม่อุ้ยใช้ผลวิญญาณด้วย เดี๋ยวเราสุ่มให้เขาก่อนนะอ๋อได้ผลเกลือกว่านี้อีกอ่ะอุ้ยอะไรนี่ เจอคนเปิดอีกแล้วไม่ชอบเลยงั้นทิ้งผลให้ผู้เล่นใหม่ก่อนนะครับ เอาไปเอาไปอ๋อคนนั้นมันนี่มันถือผลเราไปนะครับอ๋ออดสุ่มให้คนนั้นเลยอ่ะอุ้ยตัวเฮียอะไรวะเนี่ยอุ้ยผลพิษโคตรเท่มีผู้เล่นใหม่2คนเลยไอตัวนี้ใช้ดาบคู่ แสดงว่ามันมีเงินเยอะกว่าคนนี้งั้นผมจะสุ่มให้คนนี้แล้วกันอ๋อไอนี้ก็ผู้เล่นใหม่แต่ไม่ให้หรอกเพราะมันเป็นทหารเรืออุ้ยโอ้โหได้ผลโปรดของผมอีกแล้วนะครับ ก็คือผลน้ำแข็งมาแล้วจ้าใครอยากได้ผลน้ำแข็งเอ่ยเดี๋ยวผมจะถือตรงนี้นะครับแล้วก็จะรอนะครับว่าจะมีใครเดินมาเอาหรือเปล่าคนนี้ไม่เห็นไม่มีใครเห็นนี่รอใครจะเอาใครจะเอาใครจะเอาเนี่ยผลเนี่ยใครจะเอา คนนี้เอาไปเอาเก็บสวยกินนี่สุดยอดมาก แงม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  นี่ไงเล่นใหม่ปะเขาใช้ผลน้ำแข็งแล้วคนนี้สุ่มให้ก่อนแล้วกันโอ้ผลบาเล่ผลที่2จำได้อยู่นะครับว่าสุ่มได้ผลบาเล่กี่อันอ้าวคนนี้ผลไปคนนี้น่าจะเวลยังไม่ถึง100นะครับเดี๋ยวสุ่มให้เขาดีกว่าไปโอ้ผล rework เขามีผลดีอยู่แล้วอ่ะให้ก็ได้นะครับ ให้เขาเก็บเอาไว้ในกระเป๋า ผู้เล่นใหม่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 โอ้นี่ไงเต็มเลยโอ้ย อ้าวมันเปิดเรานะไอ้นี่โอ้ได้ผลระเบิดนะครับคือโคตรเกลือใครอยากได้ผลบอม เอาไปโอ้มาเจอผล shop แต่สู้มีผลหนึ่งนะครับโอ้ดูเกลือทั้งสองผลเลยอะเกินไปไปก่อนเริ่มต้นนะครับอย่างน้อยถ้าไม่มีคนเราก็ทิ้งไว้ก่อนเริ่มต้นได้นะเดี๋ยวคนเข้ามาเดี๋ยวเขาก็เก็บไปนะครับอ๋อไม่มีผู้เล่นใหม่เลยนะครับโอ้มีคนอยู่เกาะทะเลทรายนั่นไงโอ้เขามีผลบอมอยู่แล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะให้เขา เอาผลไปก่อนกินผล shop ก็ได้นะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันใช้ดาบนะครับผล shop มันดีกว่าแต่เขาไม่กินน่าสงสารนะมันมีผลบอมอยู่แล้วอาจารย์เอ๋อันนี้โอ้ ไม่ได้มีผู้เล่นใหม่ทั้งนั้นเลยนี่นะครับเขาบอกว่าสุ่มผลให้หน่อยนะนี่ตามมาตามมาตามมาเปิ๊บโอ้ผลชอบได้ผลเกลืออ๋อผล smoke ให้ใครได้บ้างไปก่อนเริ่มต้นดีกว่านะครับเอ้ยนี่ไงเจอคนไอ้หนุ่มผลเบ้าทิ้งต่อหน้ามันนะครับผลโอ้โหเปิดมาได้ผลเลยมันจะโชคดีไปไหนคนนี้กระโดดใหญ่กระโดดใหญ่ <laughs> เหมือนได้ยินเสียงผู้เล่นฟาร์มจากเกาะอื่นนะครับตอนนี้ก็ดึกแล้วนะตอนที่ผมอัดเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีคนมาอยู่เกาะลิงแล้วอ่ะโอ้นี่ไงอันนี้นี่ผลยางไปกินเหมือนนายไม่มีผลนะ นี่เขากินด้วยสุดยอดนี่ผู้เล่นใหม่โอ้ผล smoke ไหนเอ่ยใครจะเอาผล smoke ไหมเอาไปเอาผลไปเอาผลมาให้กินเลยกินเลยผลดีนี่ เขากินด้วยนะครับสุดยอดเหมือนตัวนี้จะเป็นตัวที่20แล้วนะครับแต่ผู้เล่นใหม่เยอะเลยคุณวันนี้มีเผ่ามิงด้วยปั๊บผลช็อป เอาไปเลยก็ได้ เอาทิ้งคืนด้วยได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็เรื่องของคุณครับให้คนนี้ดีกว่าเอาไปนี่เขากินเนี่ยอย่างเงี้ยน่ารักนะครับโอ้ผู้สาวเขาเวลอะไรอ่ะ13เยโอ้เขาเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าค่าหัวเขาน้อยเดี๋ยวเราไปสุ่มผลให้เขาดีกว่านะครับแต่งตัวน่ารักเหลือเกินคนนี้โอ้ได้ผลฟาลคอนเฉยเลยผลฟาลคอนผลฟาลคอนนี่อีหนูอีหนูอีหนูเอาไปกินเขาบอกว่าให้กินเหรอผมบอกว่าแล้วแต่เลยนะครับเพราะว่ามันกากอุ้ยเขากิน <laughs> อุ้ยอ๋อโคตรเท่ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่แต่ผมแจกเกาะลิงไปเยอะมากเลยนะครับส่วนใหญ่ก็คลิปนี้มาแจกผู้เล่นใหม่ดีกว่าก็อยู่แต่เกาะลิงนี่แหละ ผลกิโล ถามจริงเอาผลกิโลปะเอาปะผลกิโลนี่เฮ้ยเขากินผลกิโลโอ้ขอบใจมากสุ่มสุ่มสุ่มผลบอมอีกแล้วอะทำไมได้ผลเกลือๆทั้งนั้นเลยนี่เหมือนมีคนว่ายน้ำมาเราดักรอเลยนะครับมาไอ้หนุ่มก่อนเข้ากอดเองต้องเอาผลไปผลหนึ่ง ค่าผ่านทางกินเข้าไป นี่แหละค่าผ่านทางอย่างเงี้ยแหละไอ้หนุ่มไปฟาร์มได้
รับทราบ
นี่นะครับผู้เล่นใหม่เจออีกแล้วไปเดี๋ยวเราไปสุ่มผลให้อู้ได้ผลสั้นนะครับผลราคาหลักล้านไอ้คนนี้ได้ผลยางเดี๋ยวเราเอาไปให้คนเกาะเริ่มต้นนะครับเฮ้ยหนุ่มอยู่บ้าหนุ่มเห็นผลปะว่ายกิบดีกิบดีมาเล่นในโทรศัพท์ปะวะเนี่ยไปประเคนให้เขากินเลยนะครับผลสั้น <laughs> มันฟาร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสุ่มผลก่อน โอ้โหผล smoke เอาไปไอ้หนุ่มโชคดีไม่กินก็เก็บไว้นะ สุ่มเลยอู้ผล dark ผล dark เอาปะเอาปะเอาไปเอาไปเอาไปเฮ้ยนี่ไงผู้เล่นใหม่ ทำไมมัน ping อย่างเร็วเอ้ยมันลอยมันลอยเฮ้ย slow motion ตัวที่28อุ้ยทุกคนได้ผลแสงอุ้ยได้ผลแสงนะครับโอ้โหโคตรโชคดี นู่นไงผู้เล่นใหม่พอดีอันนี้ผล shop ผมให้คนผม shop ดีกว่านะครับเอาไปเอาไปผล shop เอาเปิดเราเหรออย่ามาเล่นลิ้นเอาไปเอาไปกินไม่กินด้วยเหรออุตส่าห์ให้ผลแสงเลยนะตุม โอ้โหทุกคนอุ้ยทุกคนอันนี้ตัวที่ประมาณตัวที่29นะครับได้ผลหมีไม่เคยได้ผลหมีมาก่อนเลยอะดีที่สุดก็น่าจะเป็นผลหมีนะครับหมายถึงแบบราคานะครับอันนี้ผู้เล่นใหม่ปะผลหมีเฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไปให้ผลหมีผลหมีผลหมีเอาไปเอาไปเอาไปเฮ้ยเขากินด้วยนะครับสุดยอดอ๋อโห ผล rework ผลของบุ๊กนะครับคือโคตรเกลือเฮ้ยไอ้หนุ่มอยู่เปล่านั่นแหละเก็บใส่กระเป๋าไว้ก็ได้ถ้าไม่กินอ่ะอู้ผลน้ำแข็งอีกแล้วโคตรโชคดีนะครับนี่เอาผลน้ำแข็งมาให้เฉยๆกระโดดนี้เอาไปกินซะน่าเขากินเลยนะครับ ไปทำความดีต่อดีกว่าสุดหล่อผมเสียผมโดนมันพวกมันเปิดจังเลยอ่ะดูดินั่นไงมันเปิดเราเลยนะครับปล่อยมันไปนะครับอันนี้มันพวกเปิดหมดไม่สนลูกใครอยู่แล้วอ่ะเราสุ่มดีกว่านะครับผลโคตรเกลือเอาไปเอาไปอยากได้ก็เอาไปให้ใครดีเนี่ยอุ้ยขนยางตัวสีเหลืองกับผู้สาว2คนให้ใครดีเราต้องให้ผู้ชายอยู่แล้วนี่เอาไปเลยหนุ่ม สวยอย่างเงี้ยแหละน่ารักกินด้วยขอผลดีๆโอ้ผลยางอีกแล้วเมื่อกี้ก็ได้ผลยางมาสองคนนี้ใครเอาวางไว้ตรงกลางเฮ้ยไม่ใช่เองมีผลแสงอยู่แล้วให้สองคนนี้ไปทิ้ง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 อย่างนั้นแหละผู้สาวเลโก้อีกแล้วเจอแต่ผู้สาวบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ไปสุ่มผลให้เขาก่อนนะครับ ผลชอบผลเกลือมากเลยอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเอาไปเอาไปเอาไปเนี่ยไป อ๋อผลกากเอาไปสุ่มเลยนี่ผู้เล่นใหม่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่สุ่มได้ผลกิโลเหรอวะปั๊บ เฮ้ย <laughs> ไม่ได้กิโลเหมือนกันเลยเฮ้ย <laughs> เอาไปเอาไปเอากิโลไปโอเคเอาด้วยนะอ๋อผลกิโลอีกแล้วถามจริงโคตรเกลือเอาผลบ้าผลบ้านี่ผลเนี่ยผลกิโลเอาไหมไม่ทำไมตัวมันลอยอย่างงี้วะเฮ้ยโคตรเท่ดูมันยืนดิอ๋อผลยางอีกแล้วอะทำไมมันเกลือจังเลยวะเอาผลยางไปใช้ดีกว่าเหมือนคนนี้จะใช้ผลกิโลนะครับไม่เอาคนนี้อ่ะคนนี้เอาไหม ผลยางอีกแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งสุ่มได้คนนี้ใช้ผลยางอยู่แล้วอ่ะเอาปะ เอาไปเก็บไว้ในคลังไปเอา เก็บไว้โอ้ผลฟาคอนเอา ผลเกลืออีกแล้วนะเอาไปขออยู่นั่นแหละ นี่ได้ผลเหมือนกันเดะเลยเอาให้ใครดีเอ่ยผลหนามเอาคนนี้เอาไหมเอาไปขอผลไม่เกลือ โอ้ยผลโคตรเกลือให้ใครได้บ้างเอาปะเอาเก็บไว้ในกระเป๋าไปเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่ามันจะทิ้งลงน้ำอย่าบอกนะว่า ทุกคนมาทิ้งลงน้ำมึงตายเชี่ยมันจะทิ้งลงน้ำเชี่ยเลยวะไม่เก็บไปวะไอเวนนี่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 โอ้ผลบอมเอ้าคนนี้เอาไปแทนแล้วกัน เก็บไว้ขอผลดีๆสักผลได้ไหมคลิปนี้ผลดีสุดก็น่าจะเป็นผลหมีนะครับนี่ผลสั้นอีกแล้วผลดีผลดีอะไรวะเนี่ยมันทะเลาะกันทำไมเอาตายทั้งคู่เลยจบทิ้งแล้วทิ้งแล้วเอาไอ้หนุ่มเอาไปเอาอันนี้ผล dark อยู่แล้วไอ้หนุ่มคนนี้ดูนะ นี่เฮ้ยมันกินด้วยมันกินด้วย <laughs> ผลสปินผลเนี่ยผลบ้านี่เอาไปโอ้ผล dark เอาไปให้ผู้เล่นใหม่นะครับ นี่ช่วยตีด้วยก็เอาผลไปหนุ่มกินเลยผลดีจัดเลยนะอย่างนี้แหละสุดยอดอ้ายผลสปริงโคตรเกลืออันนี้ผมไม่รู้จะให้ใครดีนะครับงั้นผมจะทิ้งไว้ตรงหน้ารับ quest นะเผื่อจะมีใครมาเอาเอ้ามีคนมาทิ้งผลกิโลแล้วด้วยให้เขาเลือกนะครับว่าเขาจะใช้ผลไหนสรุปมันก็เกิดทั้งสองผลแหละ step เดิมนะครับด้วยการทิ้งผลไว้หน้ารับ quest ตรงนี้เราฝากไอ้หนุ่มเสื้อแดงดูแลผลนะครับนี่ก็คือตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัวที่50นะ เอามันเนี่ยเอาเรื่องต่อโอ้โหตายเราสุ่มได้ผลสปินปะผลที่50ก็เลยไม่ได้แจกเลยอ่ะผลที่50ผมอยากให้ทุกคนช่วยเข้าไปแจกหน่อยนะครับเป็นไงบ้างครับทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่านอนดึกล่ะ